รถบรรทุกคอก ยางระเบิดเสียหลักพลิกคว่ำ โชคดีไร้คนเจ็บ ร้อยตำรวจโทวัฒนพล บ้านสระ พนักงานสอบสวน สภ.เมืองน่าน จังหวัดน่าน ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุนครน่าน หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีเหตุรถบรรทุก สี่ล้อคอก เสียหลักพลิกคว่ำบริเวณโค้งบ้านห้วยยื่น ตำบลบ่อ อำเภอเมืองน่าน จึงได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกู้ชีพกู้ภัย อบต.บ่อ และเจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ยามบ้านไร่ไพวัน ให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกการจราจร ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสี่ล้อกั้นคอก ยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์ทะเบียน บน สามเก้าห้าเจ็ด น่าน พลิกตะแคงกลางถนน ได้สอบถามนายพลอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อยู่หมู่ ห้า ตำบลศิลาแลง อำเภอปัว เป็นผู้ขับรถคันดังกล่าวค่ะ ได้ให้ข้อมูลว่าได้ขนสินค้าเกษตรผลไม้ รวมมาจากกรุงเทพเพื่อนำไปส่งลูกค้าในพื้นที่อำเภอปัว เมื่อขับมาถึงจุดที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง ยางรถเกิดระเบิดทำให้เสียหลักและพลิกคว่ำ อย่างไรก็ตามคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ขณะนี้ได้ประสานญาติเข้ามาช่วยขนของขนย้ายสินค้า และเตรียมดำเนินการกู้รถเพื่อนำไปซ่อมต่อไป ไม่มีทรัพย์สินทางราชการเสียหายและอย่างใด จึงได้ถ่ายรูปและทำแผนที่เกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐานไว้ค่ะ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน